อี พี นี้เป็น อี พี ทำเครื่องอีกแล้ว
ไปเอาเครื่องมาจากไหนอะ
เมื่อวานไง เห็นแล้วปะ
ต้นไหน
แหมทำเป็นมองไม่เห็น เดี๋ยวค่อยมาดู
และอยากรู้เราอยากรู้ราคาเครื่องนะ
เดี๋ยวค่อยมา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Chuchat Crazy Car ครับผม โอ้เสียง อี พี นี้เป็น อี พี ทำเครื่องอีกแล้ว
ไปเอาเครื่องมาจากไหนอะ
เมื่อวานไง เห็นแล้วปะ
ต้นไหน
แหมทำเป็นมองไม่เห็น
ตอนไหน
แหมทำเป็นไม่สนใจ ไม่เห็นจริงโธ่
จริง
ของมันทนโทษขนาดนี้ร้องไม่เห็น
ใช่ของมันทนโทษ มันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไงไหนบอกมาดิฮะ
ไม่ ไอ้ลูก
อาการมันเป็นยังไง
ไอ้ลูกชายเครื่อง
อาการคนเนี่ย
คำถามบ้านแตก
ไอ้ลูกชายเครื่องมันพังไง เจ้าคาริเบียนน่ะ
คันไหนไอ้ลูกชายคันไหน
คาริเบียนไง
คันไหน
<laughs> คาริเบียนไง
คันไหน
คาริเบียนไง มีแต่คนถามถึงว่ามันเป็นอะไร ไปไปดูอาการคาริเบียนก่อนว่ามันเป็นอะไร
เดี๋ยวก่อนจะไปดูอาการอ่ะดูเครื่องก่อนดีกว่าเราอยากดูเครื่องนี้
เดี๋ยวค่อยมาดูเดี๋ยวค่อยมาดู
เราอยากดูเครื่องนี้
<laughs> เดี๋ยวค่อยมาดู
เราอยากรู้เราอยากรู้ราคาเครื่องนะ
เดี๋ยวค่อยมา ไม่บอก เดี๋ยวค่อยมารู้ราคา
เดี๋ยวทำหน้ายิ้มหน้าบาน
ไปดู ไปดูนู้นกันดีกว่า มามาดูเจ้าคาริเบียนก่อน เดี๋ยวจะให้ดูคาริเบียนก่อนว่ามันเป็นอะไร มันจอดอยู่นานมากอันเนี้ยแปดเดือนได้ปะหกเดือนได้ปะ
ปีหนึ่งเนี่ยเครื่องมันก็ดีอยู่นะ
มันดีแค่ภายนอก
เนี่ย อันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดี
ดีแค่ภายนอก
อันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดี
อืม
อันนี้ก็ดีอันนั้นก็ดีอันนู้นก็ดี
ไม่ดี ไม่ดี
คนนี้ไม่ดี
นั่นแหละ ลูกชายเราอะอาการก็คือข้อเหวี่ยงขาด เครื่องที่ขาดเป็นเครื่อง สี่ เจ บี เมื่อวานเราก็เลยไปดูเครื่องมาใหม่ ทีนี้เครื่องมันจอดนาน เครื่องมันจอดอยู่ประมาณสามปีแล้ว เขาก็เลยขายมาให้ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามันจะติดไหมวันนี้เราจะมาติดเครื่องก่อน
แต่ก่อนอื่นอ่ะ จะไปติดคันนู้นอ่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูอาการของเครื่องตัวนี้เลยเจ้าของเครื่องแบบนั่งหน้านี่คือเศร้าส้อยหงอยแบบคนที่ลากนะก็ไม่ใช่ใครเลยต้องโทรรีบให้น้องมันมาลากให้อ่ะโหทุกอยากให้พี่เจฟอยากให้ทุกคนเห็นมากเลยอ่ะ
นั่นแหละ
อาการอ่ะ
อ่ะ มาดูเข้าเจ้าเครื่องจอดสามปีดีกว่าว่าวันนี้จะติดไหม แต่ก่อนจอดนะเจ้าของบอกว่าติดนะ เราไม่รู้หรอกว่าติดไม่ติด เครื่องที่ได้มาวันนี้คือตัวนี้ครับ ว้า ไอสัตว์ไม่ต่างกับตัวนู้นเลย นี่อะไรเนี่ย
เออ
น้ำมันเครื่องหรือเยี่ยวหนูเนี่ย
สนิมด้วยอ่ะญี่ปุ่นด้วยอันนี้ก็โห
อืมมึงกติหลายเครื่องมันจอดนานสามปี
แดงเลย อันนู้นก็จอดนาน
เครื่องตัวนี้เมื่อวานไปซื้อมาในราคาไม่บอกดีกว่า ทุกคนดูว่าคุ้มไหม ที่ได้มาก็จะมีนี่ ปั๊มเทอร์โบ เห็นไหมครับ เป็นฝาเตี้ย ปั๊ม power คอมแอร์ ไดชาร์จ เทอร์โบ ก็คือครบเซตอะเป็นเครื่อง สี่ เจ เอ เทอร์โบ ครบตัวครบครบเลยเครื่องทั้งตัวเลย มีทุกอย่างเลย
เหมือนเหมือนกับตัวนู้นไหม
แล้ว เจ้าของบอกไม่เหมือนอย่าขัดได้ไหม มันไม่เหมือน มันคนละตัว ตัวนู้นก็มันพังไง ไม่งั้นกูก็ไม่ต้องซื้อตัวนี้มาใส่อะสิ ใช่ไหม
เสียง เสียงเสียงเสียง
เออโมโห
กูเป็นศูนย์
กูเป็นศูนย์ศูนย์นั่นแหละวันนี้เราจะมาติดตัวนี้ให้ดูว่าเครื่องจอดสามปีมันจะสตาร์ทติดไหมง่ายๆเครื่องได้มาครบขนาดนี้เจ้าของเดิมผมบอกว่าก่อนยกลงอ่ะมันติดมันขับได้รถขับมาแล้วก็มายกลงเปลี่ยนเป็นคอมมันเร็วเราก็เลยจะเอาเครื่องตัวนี้มาสตาร์ทดูก่อนถ้ามันติดก็มีโอกาสที่เราจะยกไปใส่เจ้าคาริเบียนแต่ถ้ามันไม่ติดเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อเราเสียตังค์เปล่าเอาสองตัวไปรวมเป็นหนึ่งตัวอะไรประมาณนี้
มารวมได้เหรอ
ได้ดิ turn ไงวันนี้เดี๋ยวเราจะมาติดดูก่อนเครื่องจอดสามปีจะสตาร์ทติดไหมเครื่องตัวนี้มันอยู่ที่สุพรรณเราไม่ได้เอาที่ยกเครื่องมาเดี๋ยวเราจะต้องติดเครื่องในรถดูก่อนว่ามันสตาร์ทติดไหมแต่ตอนนี้มันยกลงไม่ได้มันหนักเราจะรื้ออะไรรอบเครื่องที่ไม่ได้ใช้ออกก่อนพวกพวกนี้เดี๋ยวเรารื้อออกเลยเพื่อให้เครื่องมันอิสระคอมแอร์เนี่ยจะยกลงเลยเพื่อให้เครื่องมันอิสระก่อนแล้วถึงจะสตาร์ทบนรถดูถ้าเครื่องติดดึงไม้วัดไอไม่ออกก็ถือว่าโอเคอาจจะยกไปใส่คาริเบียนแต่ถ้าสตาร์ทติดแล้วดึงไม้วัดออกไอออกก็จะเอาเครื่องตัวนี้ตี turn เป็นเครื่อง สามพัน เพราะว่าเครื่องตัวนี้มันมีราคามากนะแต่ราคาที่พี่บอกที่พี่ได้มาต้องขอบคุณพี่เจ้าของเครื่องมากเป็นราคาที่น่ารักมากจนแบบทุกคนได้ยินต้องตกใจอ่ะเป็นราคาที่ใช่นะพี่เขาซื้อเขาให้พี่ราคานี้เหรออะไรเงี้ยต้องขอบคุณพี่เจ้าของรถเดี๋ยวมาบอกหน่อยดีกว่าว่าการที่เราจะซื้อเครื่องเก่ามือสองเนี่ยให้มันคุ้มทุนหรือไม่คุ้มทุนเนี่ยเราดูยังไงเบื้องต้นเวลาเราไปเจอเครื่องเก่ามือสองสำหรับจะเอามาใส่รถนะเราก็ดูรอบเครื่องก่อนเลยว่าอะไรเครื่องมีอะไรมาบ้างรอบเครื่องหมายความว่าอะไรก็พวกไดชาร์จไดสตาร์ทปั๊ม power ถ้ารถที่มีเทอร์โบก็ดูเซ็ตชุดเทอร์โบด้วยว่ามีมาด้วยไหมฮุกไหมของที่มีมานะครับแล้วก็พวกอุปกรณ์ accessory รอบเครื่องอะตำแหน่งถูกรุ่นของมันจริง ๆ หรือเปล่าหรือว่ามันเป็นรุ่นอื่นที่เอามาดูเอามาใส่แทนนะครับดูว่ามันเป็นรุ่นของมันเดิมๆไหมหรือของเปลี่ยนมาแล้วหรือของอะไรเงี้ยเราต้องดูให้ออกนะเพื่อที่จะไม่เจ็บตัวเวลาเราซื้อมาแล้วอย่างเครื่องตัวนี้พี่ดูมาแล้วก็คือไดสตาร์ทเดิมปั๊มไม่เดิมปั๊มตัวนี้ถ้าเป็นของเดิมจะไม่มีฝาฝาฝาสูงฝาเตี้ยจะไม่มีฝาตัวนี้อาจจะเป็นตัวนี้อาจจะเปลี่ยนปั๊มมาหรือว่าโมปั๊มมาก็ไม่เป็นไรเพราะว่าฝาตัวนี้ก็ถ้าไปทำก็มันก็มีราคาเพิ่มไดชาร์จคันนี้ไม่เดิมเป็นไดชาร์จของรุ่นอะไรไม่รู้เหมือนกันเพราะหัวหัวไม่เหมือนกันแล้วก็เทอร์โบเทอร์โบน่าจะเป็นรุ่นเก่าถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆมันจะเป็นของ ไอ เอช ไอ อันนี้เป็นเป็นเทอร์โบเขียนแค่ว่าเทอร์โบเฉยๆไม่มียี่ห้อไม่รู้ว่าของรุ่นไหนแต่น่าจะเป็นพวกดากอนรุ่นแรกๆรุ่นเก่าแล้วก็มีคอมแอร์มาคอมแอร์ใช้ได้แล้วพอเราดูรอบเครื่องเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ดูความรั่วซึมเราก็ดูว่ามีรอยแตกมีทะลุไหมมีรอยอุดมีอะไรมาหรือเปล่าเราก็ดูรอบเครื่องฝั่งนี้เนี่ยเพื่อเทอร์ตาลงตาน้ำเนี่ยดูว่ามันมีรอยแตกรอยทะลุไหมมีอะไรโผล่มาหรือเปล่าน้ำมันเครื่องรั่วไหมรั่วตรงไหนเยิ้มตรงไหนอีกอย่างเลยสำคัญเลยคือขาดไม่ได้คือหมุนเครื่องดูเอาลูกบล็อกใส่แล้วลองหมุนดูว่าเครื่องครบรอบไหมหมุนแล้วมันกุ๊กกักไหมดูให้ดีก่อนก่อนที่เราจะซื้อมาแล้วมันจะเจ็บตัวโดยที่เครื่องพังใช้อะไรไม่ได้เลยอย่างเงี้ยมันก็จะเสียเปล่ากลายเป็นช่างโลช่างเหล็กเลยนะเริ่มรื้อเลยดีกว่าครับก่อนอื่นถอดพวกนี่ก่อนสายพานปั๊ม power ออก มาเริ่มรื้อกันเลยครับทุกคน งานแล้ว เดี๋ยวเราจะถอดชุดนี้ออกด้วย ถอดออกเลย เดี๋ยวถอดตรงนี้ออกด้วยถอดตรงนี้ออกเทอร์โบแน่นเลยใบยังใบยังเลี่ยมอยู่เลยเทอร์โบแล้วเทอร์โบใช้ได้ครับโบใช้ได้ ยังไม่กรดไป ทุกคน เดี๋ยวรอน้ำมันมาแล้วก็ จำแบตสตาร์ทกันตอนนี้มันสามารถสตาร์ทได้แล้วแล้วก็เดี๋ยวไปถอดแจ็คลูกแจ็คจากคาริเบียนมารอดูกันครับว่าเครื่องยนต์สามปี จะสตาร์ทติดไหม ได้เวลาจะติดเครื่องแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูก่อนว่าเราทำอะไรไปบ้าง
โอ้
เมีย
ยิ่งรื้อยิ่งเห็นนะ
<laughs> เห็นอะไร
เห็นหลายอย่างเลยเห็นไปหมดเลยนะ
เห็นอะไร เห็นมีแววว่า
เหมือนจะไม่ติดเลยนะ
เฮ้ย ติดสิหัวใจลูกคาริเบียนเราต้องติดสิ
โอ้หัวใจเอาหัวใจเราไปแทนก่อนไหม
<laughs> เอาอีกแล้วมีแต่คนถามหามีแต่คนคิดถึงลูกเบี้ยนปะโถไม่ได้วิ่งบนถนนมาหลายเดือนแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเตรียมเสร็จแล้วเรียบร้อยนี่ครับขาดไม่ได้เลยสายกราวหนีบขั้วแบตลบแล้วก็นี่สายลบหนีบกับ body เครื่องตรงไหนก็ได้จำเข้าไปเราจำไว้ที่แท่นเครื่องแล้วก็สายไฟอันนี้คือสายไฟใหญ่สำหรับเข้าไดสตาร์ทมันมีมาอยู่แล้วแล้วก็เอามาเลยนี่แล้วก็อันนี้เป็นสายสตาร์ทสายสตาร์ทเราใช้เส้นนี้เดี๋ยวเราจะ tap สตาร์ทเอาแล้วก็ขาดไม่ได้อีกเส้นหนึ่งสายไฟครับสายไฟบวกเพื่ออะไรเพื่อยกตูดปั๊มฟังเสียงยกตูดปั๊มปั๊มยกไหมฟังเสียง
แต่จะยกไหม
เอาก็ไม่ไม่ได้ยินไหมล่ะ
มันยกแต่ว่าหมายถึงว่าเครื่องอ่ะมันจะติดไหม
อ๋อแล้วก็ลูกแยกถอดมาจากลูกเบี้ยนลูกแยกแยกน้ำมันเข้ากับปั๊มดีเซลนี่ครับเดี๋ยวเวลาติดแล้วเราจะบัมบัมบัมแล้วก็
มีอะไรอีก
แค่นี้แหละสตาร์ทได้แล้วส่วนชุดไดชาร์จเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรชุดไดชาร์จเนี่ยเราไม่ต้องต่อไฟ
แค่นี้เหรอ ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเราไม่ได้ต่อระบบเข้ากับรถไง เราแค่จะติดเครื่องดูเฉย
อ๋อ แค่ลอง
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาสายยางน้ำเลี้ยงใส่อ่ากันเครื่องนี้แต่จริงๆแล้วติดแป๊บเดียวไม่เป็นไรหรอกเอาแค่ติดไม่ติดส่วนนี้ก็เผื่อติดนาน
อือฮึ
นี่นะครับใบพัดยังไม่ถอดไปนี่ก่อน มาเริ่มทำการแสดงกันดีกว่าอย่ามัวแต่พูดพร่ำทำเพลงอยู่นานเลยดูซิว่าเครื่องจะติดไหม
เริ่ม
ยังไม่จ่ายน้ำมันนะเดี๋ยวเอาติดแบบว่าเครื่องหมุนหรือเปล่าก่อน
อ้าว อ๋อ
ถ้าเครื่องหมุนก็มีกำลังใจไง
อ๋อคือให้รู้
เริ่มจากเบาๆ
อ้าวอ้าว
อ้าว แบตหมดจะดิ
เอา เอาแล้วไง
ตามไม่ติดแบตหมด
เฮ้ยเฮ้ย
ติดนะ
เฮ้ย
ทำเป็นเล่นไหมนะ
เฮ้ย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 
ติดนะเนี่ย
อ้าว เฮ้ย
ทำเป็นเล่นไหมนะ อ่ะ
เฮ้ย
จำสายตีหน่อยติ๊กค้างไว้เลยครับ
เห็นเก่าๆอย่างนี้
จอดมาสามปีจะติดหรือเปล่า
สนิมกังๆนะแต่มันก็ใกล้แล้วนะ
มามาดูกันครับ อ้าว
อ้าว ไปไหนอ่ะ
พอจะสตาร์ทแล้วเงียบไปไหมล่ะ
อ้าว เมื่อกี้ยังได้อยู่เลยอ่ะ
เงียบไปแล้ว
เฮ้ย คือยัง
แยกแยกแยกน้ำมันไม่เข้าน้ำมันยังไม่เข้า
อ๋อน้ำมันมันยังไม่เข้า
ไม่ค่อยดีสายไม่ค่อยดีแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นใจเย็น
ไม่ทุกตอนนี้ทุกคนอาจจะเอ้ย อุ้ยดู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  คือมันอืดจะเปื่อยจังอ่ะอือฮึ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 อ๋อลื่นน้ำมันมันยังไม่ไปลง ร้อนร้อน ลุ้นลุ้นลุ้น
ติดแล้ว กดจะติดก็ติดเลย
เอ้ย
เป็นไง
เป็นไง
ไม่ได้หน่อยน้ำมันมันยังน้ำมันมันยังเก่าอยู่
ดูดูดูบอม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 
ติดแล้ว
ในที่สุดรอดแล้วคน
อยู่ๆก็ติดเฉยเลยว่าตอนแรกนึกว่าไม่ติดว่ะนี่ทีเนี้ยจำทีเดียวติดสุดยอดอ่ะ
เอ้ย สุดยอดมากเลย
น้ำมันยังไม่มา
แต่ตอนนี้เหม็นน้ำมันบูดมากเลยอุ้ยดีใจจังฉันจะได้นั่งคาริเบียนแล้ว
ไม่เคยติดเครื่องเก่านาน
สมมติเลยนะ
เนี่ยถ้าติดแล้วถ้าถ้าเอาน้ำสายเอาน้ำใส่แล้วระบบไอเอยไม่ออกก็
ยกขึ้นได้เลย
ได้
อี พี ต่อไป เออ
ลองลองลองไม่มีไอ
ไม่มีนะคุณ อ้าวน้ำมันไม่พอ
น้ำมันหมด โอเค
เฮ้ยแต่อย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่ามัน
ติดแล้ว
ติดชึ่งเลย
ติดแล้ว ติดแล้วน้ำมันไม่พอเพราะว่าเราไม่ได้ใส่เวฟข้ามดูด
อ๋อ
ดีเสียงดีเสียงดี
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เสียงดีเสียงดี
ขับคาริเบียนแล้วใช่ไหม
จะยกขึ้นคาริเบียนครับแต่ดูแล้วติดแล้วจะยกขึ้นคาริเบียนหรือจะขยับ
ไม่เอานะครับพอแล้วนะครับ
เทอร์โบสวยอยู่เลยใช้ได้
แค่นี้ก็พอแล้วให้มัน
สรุปแล้ว อี พี นี้สตาร์ทติดครับ
เย
เครื่องสามปีถือว่าสุดยอด
้ แหมยิ้มไม่หุบเลยนะเธอ
น้ำมันไม่พอเพราะว่ามันไม่ได้ต่อท่อแล้ว
มัน
มันไม่มีเว็บข้ามดูด
อ่ะฮะ
ถ้าอยากให้มันเดินดีต้องต่อระบบท่อกลับเข้าไป
อ๋อ
เรียบร้อยครับเสร็จแล้วครับสตาร์ทติดแล้วเครื่องจอดมาสามปีไปต่อได้หัวใจคาริเบียน
ไป
รอติดตาม อี พี ต่อไปครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Chuchat ด้วยครับไปดูว่า อี พี หน้าทำอะไรกันต่อ อี พี นี้ไปกันต่อ
ไปกันต่อ